คุณตุลา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัส
สวัสดีครับ
อ้อยครับ ผมก็เลยมาเอาเมมในกล้องวงไอ้กล้องติดรถนะครับ
อืม
ครับ
แต่ว่าได้ยินเสียงทุกอย่างที่เขาคุยกับผู้ชาย
ครับ
อ
ในรถนะ
อืม
ืม
ใช่ มันมีหลายหลายคลิปมากเลยมันเป็นสิบสิบคลิปเลยครับ แต่คลิปคลิปที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยู่ไม่ไหวจริงๆก็คือคลิปที่เขาพูดกับน้องคนนี้เหมือนเขารักกันเขางอนกันเขาหึงกัน
อืม ค่ะ ๆ
อืม
ครับเขาหึงกันเขาขอแบบขอหอมแก้มกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับเขามีอะไรกันในรถคันคัน
ครับ
โอ้โ
ร
ครับ
ฮ
ถผมด้วย
Club Friday รักผ่านจอหรือรอเจอหน้าจริง
คุณตุลา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัส
สวัสดีครับ
อ้อยครับ
มีอะไรมาเล่าให้ฟังเอ่ย
ก็เป็นเรื่องของการพบเจอกันในในในโลกออนไลน์ก็ประมาณนั้นได้ครับ
อืม
เพราะว่าผมเจอกับเขาในแอปนะครับผม
อืม
ค่ะ ๆ
ใช่ครับ แล้วก็ใช้เวลาคบหาดูใจกันอยู่พักใหญ่ครับ แล้วก็มันมีประเด็นเป็นอุบัติเหตุ <laughs> ของความรัก
อืม
เกิดขึ้นครับ
และปกติแล้วเนี่ย เราเป็นคนที่มองหาความสัมพันธ์ในแอปอยู่เรื่อย ๆ หรือว่าแฟนก่อนหน้าไม่ใช่
ไม่เลยครับ ก่อนจะก่อนจะมีแอปเนี่ยผมโสดมาห้าปีด้วยที่กว่าแบบอยากจะทบทวนเพราะคือผมเจ็บปวดกับเรื่องเรื่องความรักมาเยอะมาก
อืม
จนแบบว่าอยากอยู่กับตัวเองสักพักจะดู
อืม
ค่ะ
ว่าตัวตัวเราเองหรือเปล่าที่เป็นเป็นส่วนทำให้ความรักมันพังลงตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ค่ะๆ
ก็เลยอยู่คนเดียวมาห้าปี แล้วก็เหมือนน้องๆอะครับ ลูกน้องอาจจะสงสารมั้งครับ ก็ไปโหลดแอปเนี่ยมาให้ผม ผมก็เลยอ่ะก็ลองเล่นๆดู แล้วก็มาแมทกับคนหนึ่งที่อยู่จังหวัดเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ
ก็เลยได้พูดคุยกันครับ
อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้คนคนนี้สามารถทลายกำแพง
ใช่
ห้า ปีที่ผ่านมาได้คะ
จริงๆอะถามว่าเขาทลายกำแพงเลยไหม คือผมก็เริ่มเริ่มเปิดใจมากขึ้น เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็โตขึ้นด้วยโดยโดย
อืม
โดยวัยวุฒิเราก็น่าจะแบบเออควบคุมหมายถึงว่าอารมณ์หรือแบบว่ามุมมองของความรักอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
เราก็เออจะลองมีความรักครั้งใหม่ดู เราจะประคองมันให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ
อืม
ค่ะ
ก็เลยส่วนตัวผมก็ครึ่งหนึ่งอะผมก็เปิดใจแล้วอีกครึ่งหนึ่งคือเขาก็แบบเขาก็แบบมีความน่ารักของเขาไอตอนที่ผมพูดพูดคุยกันผ่านข้อความอะก็ยังยังไม่ได้รู้สึกเท่าไหร่เพราะ
อืม
อืม
เขาก็เหมือนแบบว่าเออก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับพอมาเจอกันหลังจากนั้นก็คุยกันทุกวันแล้วผมก็ก็นั่นแหละครับก็ประทับใจอ่าเหมือน
ครับ ครับ อืม
movement นะผมชอบ movement ของเขาอะไรประมาณนี้ครับแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็กิริยาท่าทางคำพูดคำจาอะไรเงี้ยครับความคิดความอ่านก็คือเป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่นะครับมันก็
ค่ะ
อืม
เลยแบบค่อนข้างเปิดใจกันได้เร็วประมาณนี้
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็พออยู่กันมาพักสักพักหนึ่งคือคุยกันได้ไม่นานนะผมก็ผมก็ได้ฟังเรื่องราวของเขาคือเขาโดนแฟนเก่าไล่ออกจากบ้านมาตอนนั้นผมก็เลยคิดเลยว่าเออผมจะไม่ทำจะไม่ให้เขารู้สึกแบบนั้นแหละเพราะว่าผมผมมีธงหลักแล้วว่าผมจะทำให้แบบว่าความรักครั้งต่อไปผมดีที่สุดผมจะทำให้ไม่ให้ผู้หญิงคนนี้ต้องเจอเรื่องแบบนั้นแล้วก็จะทำให้เขายิ้มได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ อืม
อือ
เหมือน
ค่ะ
ครับ
พระเอก
คร
แต่ผมก็ทำอย่างนั้นผมก็ทำอย่างนั้นจริงๆผมก็ทำอย่างนั้นจริงๆโดยครั้งแรกเลยที่ผมเข้าไปที่ห้องเขาผมก็รู้สึกว่ามันมันมันไม่น่าอยู่เลยนะแล้วข้างๆก็มีแต่ผู้ชายที่เป็นคนงานต่างด้าวอะครับ
<chuckles> พระเอกๆค่ะ
อืม
อืมค่ะ
ผมก็เลยก็เลยแบบก็เลยรู้ว่ามันมันเพิ่งเพิ่งเริ่มคบกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
ชวนเขามาอยู่ที่บ้านก็ค่อนข้างจะดูไม่ดีเขาก็ค่อนข้างจะแบบไม่ค่อยอยากจะมาอะไรครับ
ค่ะ ๆ
โดยที่ความที่ผมก็บอกว่าเออผมเออผมรู้สึกเป็นห่วงนะเวลาผมไปทำงานผมเหมือนเหมือนแบบเป็นห่วงตลอดเวลากลัวว่าเราจะแบบอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันมันมันน่าไม่น่าปลอดภัยนะแล้วมันก็แบบมันก็ไม่น่าจะเป็นที่สบายใจด้วยอยู่ในกล่อง
ค่ะ
อืม
สี่เหลี่ยมแบบนั้น
ครับ
ค่ะ
ผมก็ให้เขามาอยู่ที่บ้านสุดท้ายเขาก็มาอยู่ที่บ้านผมเขาก็ขับรถไม่ได้ก็สอนขับรถซื้อรถให้อะไรเงี้ย
อืมค่ะ
อืม
ใช่ครับแล้วก็เขาก็ทำงานประจำผมก็ก็พยายามหาสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขารักเพราะผมอ่ะเป็นเป็นฟรีแลนซ์ทำหลายอย่างมากครับแล้วก็ผมก็เลยผมก็ไม่เชื่อในสิ่งที่คนทำงานงานเดียวแล้วแบบว่ามันจะตอบโจทย์ชีวิตผมก็
ครับ
อืม
เลยพยายามหางานอื่นที่เขาอะพยายามหาสิ่งที่เขาชอบที่สุดให้ทำขนมอยากทำขนมก็ทำผมก็สนับสนุนเขาหมดทุกทางเลยครับ
อืมครับ
ค่ะ
จนวันหนึ่งก็ผมก็เลยเขาชอบเที่ยววันหยุดก็เราก็จะไปเที่ยวกันแล้วก็เลยทำเพจท่องเที่ยวขึ้นมาซึ่งเพจท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่แล้วก็เป็นเพจที่แบบที่แบบหมายถึงว่าเป็นเพจที่ทำงานได้ก็รับ
อืม
อืม
รีวิวทั่วๆไปซึ่งมันยังทำกันอยู่ตอนนี้ครับที่มาเกิดเรื่องเนี่ยเมื่อประมาณเดือนที่แล้วอ่
ค่ะ
อืม
าอ่ะสองเดือนที่แล้วครับที่ผมได้ยินเขาฟังเพลงที่มันเป็นเพลงที่ประมาณแบบรุ่นน้องแอบชอบรุ่นพี่ซึ่งมันเป็น playlist นะครับ
เป็น Playlist
อืม
แล้วก็ก็ฟัง
แอบรัก อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่ครับเหมือนเหมือนมีคนบางคนส่ง playlist มาให้เขาผมก็คิดนะครับแต่ก็คิดว่าเออคงจะมีเด็กที่ทำงานมาแอลอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเริ่มฟังทุกวันผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้เขาเริ่มเริ่มมีแบบ impact กับสิ่งนี้หรือเปล่าแล้วสุดท้ายเรื่องมันมันมาแตกตรงที่ผมจับได้แล้วก็รู้แล้วก็ทุกอย่างแตกใจแตกทุกอย่างสลายไปหมดเพราะว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญที่ที่ผมผมไม่เคยไปคิดจะจับผิดหรือว่าไปหาข้อมูลหรือไปตามอะไรเขาเลยไม่เคยเลยแต่วันนั้นนะผมมีงานที่ผมจะต้องไปบินโดรนนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วทีเนี้ยผมอะไปบินโดรนไปถึงสถานที่แล้วอะผมอะลืมเอาเมมของโดรนไปผม
ครับ
อืม
ก็เลยมาเอาเมมในกล้องวงไอ้กล้องติดรถนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไปไปใช้แทน
อืม
ครับทีนี้พอผมเอากล้องไปใช้บินโดรนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยแล้วผมก็เอาเมมนั้นน่ะมาเอาไฟล์ของงานที่บินโดรน
อืม
อาดึง ดึงออกมาอา
ออก
ดึงออกมา อา ๆ ค่ะ
ใช่ครับไปดึงออกมาแล้วมันดันมีไฟล์ที่แบบทำแต่ว่าได้ยินเสียงทุกอย่างที่เขาคุยกับผู้ชาย
ครับ ครับ
อ
ในรถนะใ
อื
ืม
ช่เขาคุยกันเหมือนแบบผมไม่อยากเชื่อว่าเป็นเขา
ม อืม
คือมันมันไม่เหมือนคนที่อยู่กับผมเลยผมแบบเหมือนแบบเหมือนแบบนางมารร้ายคนหนึ่ง เขาคุยกันเหมือนแบบว่าไม่ได้คุยเขาคุยกับเด็กผู้ชายคนที่อยู่ในรถที่เป็นรุ่นน้องเขาแล้วเขาก็คุยถึงผู้ชายอีกคนหนึ่ง
ครับ อืม
อืม
ที่ประมาณแบบว่าถ้าเหมือนแบบว่าผู้ชายคนนี้มาจีบเขานะอะไรเงี้ยเขาเหมือนแบบว่าแบบเออเขาจะชอบคนนั้นดีมาเหมือนพูดเพื่อประชดไอ้เด็กผู้ชายคนในรถเนี่ยก็เหมือนเธอไม่สนใจฉันเลยอะไรเงี้ย
อืม
โอ้ ไม่มีเราในเรื่องเล่าของเขาเลยเนาะ
ไม่มีไม่มีเลยครับมีครั้งหนึ่งที่ผมแบบน้ำตาร่วงเหมือนกันเขาพูดถึงผมอยู่คำหนึ่งว่าพูดไอ้เด็กผู้ชายคนนั้นอ่ะ
อืม
เขาพูดว่าแต่พี่ก็มีแฟนอยู่แล้วนะ
อืม
เลยเขาบอกว่าก็พี่ยังไม่ได้แต่งงานพี่จะทำอะไรก็ได้มันมีหลายหลายคลิปมากเลยมันเป็นสิบสิบคลิปเลยครับแต่คลิปคลิปที่
อืม
อืม
ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยู่ไม่ไหวจริงๆก็คือคลิปที่เขาพูดกับน้องคนนี้เหมือนเขารักกันเขางอนกันเขาหึงกัน
ค่ะ ๆ
อืม
ครับเขาหึงกันเขาขอแบบขอหอมแก้มกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมอึดอัดมากอึดอัดด้วยความที่แบบผมไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตดีแค่นี้จะพอไหมที่เราจะแบบต้องแยกทางกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
จะเลิกกันหรือเราจะต้องให้อภัยคนนี้ไหม
อืม
พอเราเจอความจริงแบบนี้แล้วเนี่ย เราทำยังไงต่อคะ เราถามเขาไหม?
คือผมก็ถามเขาคือผมดูคลิปไม่จบครับพี่อ้อยผมดูคลิปไม่จบผมดูแค่นั้นผมก็ปิดคลิปเพราะว่าผมผมทนฟังต่อไม่ได้ก็
ค่ะๆ
ครับ
อยากจะฟังต่อนะครับแต่ว่าแค่นั้นผมก็มาคุยกับเขา
อืม ค่ะ
ผมก็มาถามเขาว่าเคยมีคนผู้ชายคนอื่นขึ้นรถคันนี้บ้างไหมเขาก็ไม่เคย
อืม
เขาก็บอกสาบานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาบอกสาบานให้ตายเลยผมก็เลยบอกว่าอย่าสาบานเลยเดี๋ยวตายผมก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคผมมีหลักฐานนะมีคลิปนะอะไรเงี้ยเขาก็เลยยอมรับแต่ว่ามันไม่เหมือนเธอในเวอร์ชันที่อยู่กับฉันเลยนะฉันดูเหมือนแบบ
อืม
อืม
เธอเคยดูละครใช่ไหมอ่ะเธอลองไปดูทีที่เป็นตัวร้ายอ่ะมันเป็นแบบนั้นเลย
อืม
อืม
แต่ไม่ได้ว่าเธอนะแต่มันเป็นแบบนั้นเลยมันเป็นแบบตัวร้ายที่ในละครเลยสิ่งที่เธอเป็นในรถ
อือๆ ครับ ครับ
ค่ะ ๆ
แต่ว่าผมก็หยุดก็ก็คุยกันแค่นั้นฮะคุยกันแค่นั้นก็ไม่ได้อะไรต่อไม่ได้โวยวายอะไรแค่ผมก็มาทบทวนว่าผมจะเอายังไงต่อดีกับ
ครับ
อืม
เรื่องนี้อะไรเงี้ยครับเขาก็ขอโทษแบบเหมือนกราบเท้าผมด้วยนะอะไรเงี้ยฉันให้เวลาเธอลองทบทวนดูนะว่าจริงๆแล้วเธอรักฉันหรือเปล่า
อืมๆ
อืม
อืม
ค่ะ
เธออาจจะไม่ได้รักฉันก็ได้ถึงเธอทำลงไปได้แบบนั้นเพราะว่าฉันไม่เชื่อว่าถ้าเธอแบบเราอยู่กันดีๆแบบนี้ไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยแล้วเธอจะไปทำแบบนั้นที่ผมอยากจะปรึกษาก็เรื่องนี้เพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมใจเย็นเกินไปหรือว่าผมต้องทำแบบนี้มันถูกต้องแล้วหรือเปล่าครับหลังจากนั้นผ่านไปประมาณสองวันผมก็เลยตัดสินใจไปฟังคลิปให้จบที่เหลือให้จบ
อืม
ปรากฏว่าผมฟังไปฟังมาเขาเขามีอะไรกันในรถคันคันร
โอ้โฮ
ครับ
ถผมด้วย
ครับ
ใช่ครับใช่ครับโดยที่แบบว่าเหมือนแฟนผมเป็นคนเริ่มพอผมรู้ฟังคลิปมาถึงตรงนี้แล้วรู้ว่าเขาแบบนั้นแล้วผมจากที่ผมอึดอัดอ่ะผมแบบรู้ผมมันแบบว่ามันมันแบบมันโล่งขึ้นในความแบบอึดอัดมันโล่งขึ้นมาหน่อยว่าเออเราตัดสินใจได้แล้วว่าเราไม่เอาแล้วแน่อะไร
อืม
อืม ๆ ค่ะ
จากที่ผมคิดแบบว่าจะเอาจะแบบจะยังไงต่อดีก็รู้รู้รู้เลยว่าต้องเอายังไงครับ
ครับ
ค่ะ บางทีความชัดเจนน่ะค่ะ มันทำร้ายเราน้อยกว่าความคลุมเครือไง จะเอ็นดูเขา
อืม
เอ็นเราขาดหรือจะอดทนเพื่อเขาใจร้ายต่อตัวเราแล้วนะตุลา
ครับ
ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
รักผ่านจอหรือรอเจอหน้าจริง